เอโยสวัสดีครับผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับวันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่1คันนะฮะเป็นเจ้าคันนี้เลย KAWASAKI KLX 230 ปี 2022/23 นะครับลูกค้านะคันนี้คือมีของแต่งมาให้เล็กน้อยนะแต่งมาให้เล็กน้อยนะสวยๆเลยนะครับผม ชุดสีเดิมนะครับเป็นขาวส้มดำนะฮะตามสไตล์เลยนะอันนี้เป็นสติกเกอร์แต่งมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ เครื่องเดิมนะครับ230 ซีซีนะฮะขับขี่ใช้งานได้ปกติเลยเครื่องแห้งๆไม่เคยแกะเลยนะครับคันนี้ท่อเนี่ยเป็นท่อเดิมนะรถสภาพใหม่มากๆนะครับผมนะไมล์แค่หลักพันโลเท่านั้นนะครับผม ดอกยางหน้าหลังมีมาให้เต็มๆนะฮะใช้งานได้ยาวๆไปเลยรถสวยสภาพดีมากๆเลยนะ รถอาจจะมีริ้วรอยขีดข่วนมาบ้างนะครับเป็นเรื่องปกติของรถมือ2เลยนะฮะแต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆอยู่เลยเครื่องฝั่งนี้สะอาดกริบเลยนะครับผมโซ่สเตอร์สะอาดมากๆเลยนะแบบใหม่สุดๆไปเลยดอกยางหลังแน่นๆครับผมระบบไฟติดครบทุกจุดนะฮะแล้วเราตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อยดีกว่านะครับ เจ้าคันนี้นะฮะลูกค้าเลขไมล์แค่น้อยมากๆนะเลขไมล์อยู่ที่ 6,000 โลเท่านั้นนะครับผมนะมาฟังเสียงท่อกันหน่อยดีกว่านะครับผมคันนี้ได้มาเป็นท่อเดิมนะฮะ สตาร์ทติดทีเดียวรู้เรื่องเลยนะครับผม เครื่องแน่นๆเลยนะฮะ ใครสายวิบากอย่าให้พลาดนะเจ้าคันนี้นะครับผมเปิดเสนอราคาขายไม่แพงเลยนะฮะขายอยู่ที่ 95,000 บาทเท่านั้นเองนะครับคันนี้นะสามารถผ่อนจัดไฟแนนซ์ได้นะยอดดาวยอดผ่อนจะอยู่ด้านบนเลยคันนี้นะฮะมีเล่มพร้อมเอกสารครบเลยนะครับใครสนใจนะฮะช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลยครับ